What's your name? Your name, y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 our name.
แตงอยากมี FC ให้เขาว่าแตง
เอ้ยบ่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 
เอ้ย
เดี๋ยวไปแย่งงานได้บ่บ่บ่
ถึงตี้ปอ
วันทีมวันทีม
เอามันเอาอะ
เฮ้ยกูเหยียบผู้ใดวะเมื่อกี้
ไปละ ข้างนอกเลย
โอ้ยแม่งสไน เหี้ยจัด
เต้นตัวนึง
มีอีกนะอยู่ใส่บ่
นี่เต้น
เต้นน็อก
ข่อยหมดแล้ววะ
รู้ว่าอยู่ไหนอีกนะ
ทางน้ำข่อยนี่แหละแต่ว่าบ่เห็นบ่ตอนนี้บ่ปุ๊บ
ไอ้นี่หลังนะ
ไม่ใช่นะ
เจ็บละ ลบลบลบเด็กไว้เด็กไว้ดี
ไม่ใช่นะ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
หลังมา
เฮ้ยเฮ้ย
สวยสวยสวย
เฮ้ย
หายหมดหายหมด
แตงน็อกสามแตงน็อกสาม
เย้ กระทะปลาโดนเสาอ่ะเมื่อกี้
เออกูได้แต่สไนสองกระบอก กันว่าไม่ยิงคำเขาก็สิบ่ได้ลงคลิปแม่แตงกูเลยฟ้าวมา
อ๋อ
เออ กูสไนสองกระบอกเนาะ
เอาไปชุบไอ้บอลเมอุ๊ย
เอาบ่โอ้ย
หลัง
อย่าไม่ได้ลงคลิปเนาะ
เออเดี๋ยวผมจุบไปค่ายผมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหนึ่งอะ คลิปเมื่อกี้เนี่ย
เอาเลยเตี๋ย
เอาเลยคลิปเมื่อกี้เนี่ยแล้วไปสามคน
มียาวะมียาวะ
ยังไม่มีอะไรเลยอะ ผมไม่ได้เล่นกับไอ้บอลไล่มือแล้วว่าสั้นบักกันแตงว่า ไล่มือคุยเองไม่ได้เล่นมือเดียว ไม่เล่นมือเดียวหมู่บ้าน ก่อน มองดูฮี
ตำนานจัดเลย
แค่ชื่อก็สะกิดใจแล้ว
ลงแรงนี่คนอ่านสุกคนน่ะ
มองฮีเลย
เออ
บอลลงกูก็อ่าน
<laughs>
เห็นฟีดกูก็สะกิดใจแล้ว ก็อันแค่นั้นนั่นแม่อัน แค่น่ะแค่นาหีน่ะ
แบริ่วนี่นะ
แค่นาหี เออกูเลยก็กูปีกกูเก็บเบิร์ดเลยตีนั่นได้แชมป์ ก็เลยที่แรกก็เข้าใจว่ามันแบบมันมาแมนสันแต่ว่าตัวย่อมันแบบ HANA ไหม บัดนี้พอจบเกมไปเบิ่งประวัติ ซื้อนั่นเลยหน้าหีอีสปอร์ตเลย ซื้อเต็มมันอ่ะ พางบากกะตั้งเสื้อนบีไฮยังไงสิไหม ไอเปาอ่านเป็นบีไฮ เออไอเปาอ่านเป็นไอเปาว่าเอ้ยเขา
อังกฤษจัด
เออเขาอาจจะเขียนว่าบีไฮก็ได้น้องพูดแล้วไอเปาโอ้ยบีไฮ แต่เจ้าเบิ่งซื้อเขียนมันนี้นะหีอีสปอร์ตเจ้ามองโลกในแง่บวกไปบ่
แม็กดำให้จะเอา
เอเคสแตทแท็กตึงๆมาหน้าตานี่
นี่ไปไหมนะ ไม่หรอ ลอง
ปลาเบา
วันไอ วันไอเมียนเอเคงอโค้งนี่วัน เอาปาดแอกใส่กูมาแต่ง บ่ปากบ่เว้า
ฮะ
กูมีเอเคงอโค้งเลย
ยังออก เดินรถ
เอออ่างซื้อ สี่ห่างเหือนแท้น้องเขาบอกเขาจ่า มีห้องเอินหากูเด้อ
ทำดาไหลตามไม่ได้น้ำโดนเอาคือ
เออไปเลยก็ฟิวมือเดียวห่างเหินก็ผู้เฉย
เออ
เออ
เขาออกทีวีเขาดังเนาะเขาก็ยิงธรรมดาล่ะ
อืม ฟิวจนได้ตั้งคลิปเตือนสติอะ เดินแรงอย่างมีสติอ่ะกูเห็นซื้อคลิปปูกูหัวไปก่อนเลย
รู้เลยว่าผู้ใด
ไอ้เป่าไอ้เป่าไอ้เขาเปลี่ยนเห็นเหรอ
อาจจะเห็นเฮาเบิ่งปันหมู่ติเบิ่งแต่ท่านเนี่ยมีไหมบ่คอมเมนต์เลยอ่ะ
ไอ้เป่าไอ้คลิปนั่นนะคลิป ที่ไปเจอกันตอนในไทยนะ
คลิปได้ปะ
ที่เจ้าตายได้ของดาบอะที่เจ้าตายได้ของดาบอะ
อ๋อเห็นอยู่ เออ เออเห็นอยู่
เออคลิปอะไรเป่าไอ้เขาเปลี่ยนมีคนอยู่คนหนึ่ง
ไอ้เปา ไอ้เปาเครียดไรบ่
เอ้ยมีคนฟาร์มมีคนฟาร์มอยู่นี่มีคนฟาร์มอยู่นี่
มันมีคนยิงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
นี่นี่
เอาแล้วไงเอาไง
อ๋อน้อง
อุ้ยเจ็บจัดเจ็บจัด
ไม่มีคุณเลยนะ
เจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัด
โอ้มีพูดวะ
มันอยู่ บ่มีคุณไหม
ตายเลยตายเลยเอามาคนเดียวว่ะ
โอ้โหอ้าว ก็เสียวได้
คนเดียวว่ะ เช่
ตีมันตายไปตี22 22 22 22ว่าตัวเดียวละมั้ง เหมือนยังวะ เหยียนแอคเถอะ
ผมแชท
ส่งงาน
อ๋อส่งงาน เอามานี่เก็บเหรียญซีโฟทองบ่
บึ้มของน้ำไปแล้ว
อีกผมมีคนหนึ่งเดินแรงไปหน่อยครับประเทศไอ้เป่าคอมเมนต์
<laughs>
เห็น อยู่
What's your name? Your name, your name, your name.
ฝากบอกด้วยนะครับ <laughs> ยังอ่ะ
โทษฮะ
เออ ปะเดียมันแบบ
ที่แรกมารู้เลยที่แรกมารู้เลยข่อยไม่ได้เบิ่งคิวฟีดไง
ว่าเอ็นเฟียดมันตัวยิ่งแต้นฝุ่นแล้วแต่ว่าหมู่เฮาแบบสะบักสะบอมมาคักอยู่ สองตีอ่ะในเมืองลงน้ำอ่ะ
คูณหก แทงเอาไว้
ก็ชนะไฟมาแหละแต่ว่าชนะแบบน็อกทุกคนไหมน็อก
เอา
อืม
พลหนึ่งพลสองเออ
คือนั่นล่ะไอ้ฟิวยังข่อยคือรถมาสั่งประกอบมาแล้วก็สั่ง สองโมง
ชีแพดอยู่
แล้วขวางกับว่าค่อย เอาง่ายๆว่า
เออแม็กดับ
ยาจนเบิดน่ะได้ไหมเอายาบ้านที่บอกฟิวมิดฟิวเกิดใหม่อ่ะ ฟิวตายผู้เดียวแล้วชุบมันมา นั่นแหละหัว ก็เลยได้ยินเสียงตัวขึ้นยิ่งอยู่แถวเขาอ่ะแล้วก็ขึ้นฟีดกูว่าชัดกูว่าใช่เลยล่ะ
รู้เรื่องเลยดิ
เออวันนี้เขาเลยได้ยินเสียงรถก็เลยว่าไปแปะแต่ขอบวงให้เขาไหลรถมาความคิดนอนะ บักนี้ก็สไลด์ยึกยึกไปเลย
ถึงมาฆ่าผู้หลุดเลยดิ
ว่ามันยิ่งกว่ามันยิ่งเขาขาดแต่ว่าค่าฟูเรียนเรียนหน่อยนึง
อืม
อืมเฮาเบิ่ง
ใส่ปืนโกงดิ
เฮาเบิ่งหลอดเลือดน่ะตอนบักวันยิงมันน่ะก็เหลือหน่อยนึงคือกันบักค่าฟูแต่ว่า73นำล่ะมั้ง แต่ตามจริงมันยิงเขาก่อนไง
เคใส่หัวสองนัดอะโอเค
เขาได้ยินมึงเนี่ยบักลามันเซียวบักคาฟูมันถ่วงแต่มึงยึกๆไปถ้าในหอนมันอ่ะ มีตัวแค่ของพี่มีตัวแค่ของพี่ท่านบอกอ่านน่ะ
<laughs>
เออ
เนื่อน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 เลย
เออ
เคยเลื่อนไปก็ยันแต่หัวแล้วก็ซ้ำซะ
ได้ยินแต่เป็นเออ ชิบหายเลยทีเดียว เปิดนอกนั้นสิเป็น
ข้ามสะพานนี่รอดวะนี่
มันสิอีกเป็นเรื่องหนึ่งเลย เอาเรียวว่าท่านเรียวอยู่เนี่ย เรียวอยู่นี่
บอยขี่รถ
เอา นี่แหล้วย้อนสิแล้ว
แม่งเลย
ตามมาฟูฟูตกรถอีกแล้วกู
สวนเลยความสวนเลย
เออข่อยบ่มีฮอดของแต่งบ่มีฮอดแม็กดำบ่มีฮอดปลายปืน
เอา
เอา
พิมพ์ใหม่ต้องมาให้
เขาเก็บเขาอันนี้ว่าแต่ง
ที่แม่งแม็กดำ
โอ้เตรียมสะพานเลยมึงเห็นมันนั่น
โอ้โหมันดักจัดมันดักจัด นี่2 เมตร2 เมตร2 เมตร
เออเอา
2 เมตรแล้ว นี่อย่างนี้
กูกดก่อนกูรถกูนึก
อิหยังอะไร
กูกดเองกูกดเอง นี่ยาก็ก่อนบอดอไปเนี่ย
รถสมเจ็บแล้วเด้รถสมเจ็บแล้ว
มีอยู่มีอยู่
ขอยาก่อนนึงเออ กูนึกว่ามึงสิจอด
ย่าง ในสะพานไปก็ได้
จะต้อง
ย่างได้ปะ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บ
แม่งเอ้ย
ขึ้นรถยังไม่เรียนไปเลย
หนึ่งงั้นลาฟันเซียวตื่นเต้นเลยกูโดดรถก่อนเร็วฮะเนี่ย เอาบอกกูขึ้นรถแล้วมึงลงไปยัง
เอาตัวซ่อนตัวซ่อน
อะไรของ เอา
ขี่มาขี่มา
ไปเฮาโอเคไหมเฮา
ไปไปไป
เฮ้ย
หลังบ่
เฮ้ยหลังนี่ว่ะฟิว หลัง
อยู่เลย
คือกูอยู่ท่ามกลาง
คือบ่เป็นตลอดเด้
กูอยู่ท่ามกลางสงคราม มึง กูบอกเลยว่ามึง บ่มีสิทธิ์บอกคำนี้
กระสุนเขียวข่อยบ่มีเลยนี่
อยู่ดาดฟ้า มาเอาน้ำไฟเกี่ยว
ไอ้ยังมาทางนี้แตงขามาฟังไง
หลังมาได้ปะ หลังไอ้ที่เขาขี่รถผ่านมา
เออเออเออ
ไปไม่เอาเฮา สโมกเรือลูกเดียววะ
สโมกหลายเด้น้ำข้างบันไดอ่ะ
กูเก็บมาแล้วนี่แหละ
แต่น้ำคือหลายแต่ว่ามันข้างบันไดไหม
ตัวหนึ่งทั้งนั้นเนี่ย ทั้งนั้นเนี่ยประมาณเนี่ย
แม่ง
อยู่ประมาณเนี่ย
กูไปละ
กูไปเหมือนกัน ไปเอาเรือละกันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันบ่ตื่นเต้นง่ายๆโพดบ่
โอ้ยสภาพ
สมุกแดงแป๊ดเลย
ฟิวได้ซื้อคลิปอีกแล้ว
เอาเฟิร์สเดทได้เฟิร์สเดทเฟิร์สเดทหมดแล้ว
กูไม่สนนะนะ
แหมมีอยู่ห้าอันเปล่า
หมวกหายเลยเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ ผมไม่สนผมขอยิงสดด้วยสิเลย
นั่นแหละก็คือซุปเขียวนี่เฟิร์สเดทเจ้า
ซื้อคลิปซื้อ
เรียนมาเรียนมา
เห็นเด็กก็กัน
เออ
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถ
ก็แวะของดาบกัน เจอว่าพอดีเลย
รถ รถข้ามสะพานมา
ยากูกะหน้าท้าจัด
อย่าให้รถสองก่อน
เอาก่อนหนึ่งนะ
เอาดิกดสุดเขียวให้รถ
กูขอยาเดี๋ยวกระสุนเขียวจำคุยอย่าง
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ ตลอดตลอด
ทีมบ้านนี้นะ
เดี๋ยวก่อนเดียวอ่ะ พร้อม
แบ่งได้แบ่งได้ก่อนหนึ่ง
พร้อมบวก
ในรถในรถ
นะ กูว่าเครื่องแล้ว
เอากูน็อกสองแล้วนี่หว่า ปัดใดอะ น็อกแรกอยู่ในเมือง นี่ต้องเล่นเซฟแล้วนะคูณหกนะ คูณหกเหลือ
ขาดปลายปืนก็แม็กดำ
ไรเวทนี่แหละเราจะเอาไรเวท
นี่สุนเชียวอ่ะ
นี่บอกแตงเรียกสุนเขียว
ให้บอลไปแล้ว ให้บอลไปเมื่อกี้ละ 60
ก็ 20 เลย
เหยียดท้องว่ะ
ได้ไหมไหนไม่ไหนไม่ไหน
ไป เนื้อมาวะ เนื้อมาอีกเนื้อมา
บอกไม่บ่วะ
อ้าว
สามตัว
ใจเย็นๆประหยัดกระสุนนะ สามตัวหรือเปล่า
เย้ประหยัดครับสู
ตึงจัด
สามตัว
เจ้านี่บ่พาข่อยประหยัดเลือดเลย
โดดวะ
บ่โดดบ่โดด
หน้าหมอมีจักป่องกู
ไปสามแบงค์ให้
จักป่องเลย
อันนี้เอาแม่งไปไหนเอา
คนละป่องคนละป่อง
เอานี่ปองหนึ่งนี่
อะไร
โอ้สวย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 
เบิร์ดละบ่มีอ่ะ
แต่ว่าอยู่สะพานน้ำโคตรหลายเลยเมื่อกี้
เอ้า
เออกูยังเก็บซื้อปองอะ
เก็บใส่สโมองก่อนกูดึกมากเลยกูไปหลอด
ออกแล้ววะ
ไปยางต่อเลยปะ
มาเลย นี่วะ
นี่ยังเข้าเมืองบ่
ไม่สนนะผมจะยิงสด
ไปเขาอยู่เลย ไปต้นอยู่ว่าปะ เขาไหน
อืม
จังหวะนี้ ผมไม่สนผมวิ่งสด
เออขับรถเลย
เออไม่สนเนี่ย สด
นั่นดิเดี๋ยวเลยก่อน
เอา
<laughs>
สิย่างไปชาร์จบ้านย่างไปชาร์จบ้านเขาบอนออปชั่นเขาบ้านแน่นอนว่าเขาสิยิงสดปานนั้นวะ
เด้
โอ้ยปอบเงยวะ
มาขับรถเลยเดินสด
เดือดสด ตอกสดสด อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มากล้าใกล้รถกูย่านกูเจ็บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
33ชีวิตนะ
สองบาทล่างนี่แตง ก็เรียนได้บ่นี่
เดี๋ยวจังลงก็ได้เดี๋ยวจังลงก็ได้ลงตรงนี้
ออม อุ้ย
นอกนอก
กำลังสีเบาเลย ไม่ได้เหนียบใส่กูวะ
มาอยู่มามา
เอ้า เอ้า
โดดมากว่ะ
sorry sorry
เอ้า รีพอร์ตมันแถม
มาสองตัวเลย
ฆ่ากูเฉย
ดอกตัวหนึ่งชุบกันอยู่ ดอกนี้ดอกนี้
มีหลังเนินอีกตัวหนึ่งแตงหลังเนินอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่ตัวหนึ่งนะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
หมดหมด หมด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 ขึ้นตายนะ
หมดเล่นไป
โอ้ย กูนอกสามมาซื้อ
เจ้าจ้า
กะซ้ำกูเว้ย ไอ้มึงนอกสี่รอบ กูชุบตลอด
sorry sorry
โอ้
คูณแปดได้สมัคร
Sorry sorry
sorry sorry
กูเห็นเน็ตน้อยว่าเป็นลูกอ่ะ กูนึกว่าเน็ตมันนี่แหละแต่คิดว่าเอ้า
ตัวนึงไงแท้
มัน เน็ตมันก็สิมาทางบอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางทีมกูว่ะ
มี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  โถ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 
มีเหรอ ไอ้เป็น อ๋อโทรศัพท์
โอ้ได้โทษได้โทษ เอเคแท้
เลี้ยงไม่โทษอยู่
เอเคแท้แท้กูไม่ได้เก็บฟีดตักเทียโซเชียล
อุ๊ย อย่าซับอย่า กูอยากเกิดเอ้ยกูอยากเอ็ม
เอ้า
แม่ง
เกาะแดงแป๊ด
ปืนโหด
แดงแป๊ด
โอ้ชุบแต่น้องฮักมึงอะเนาะ
เดี๋ยวเขาเศร้าวะคน
<laughs> มันสิเซ็ตสโมกล่ะมันเซ็ตเน็ตกูเบิ่งทรง กดผิดปุ่ม
ของผู้จัดของผู้จัด
เน็ต
หมวกไม่หมวกไม่บ่อยพี่
เขาโดดขามไปแล้ว
เย็ดสแนปยิงบ่ถึกจักนัดเออถึกนัดหนึงอยู่นัดหนึงแล้ว โอ้เน้นไว้วะบ่เน้นถือก <laughs> ติกตันติกตันสแนปติกตัน ยิงทั้งหลายติโอ้ย
กัน
หัวเราะคุยอย่างว่าแม่งมีสมาธิยิงเลยไอ้สัส
มึงเฮ็ดคุยหยังบ่ แม่ง ก็มึงมันเน้น
เฮ้ย
โอ้
ตายปะ
ชุบนะชุบอีกนะชุบอีกนะ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหดีนะมันมีปืนกลคมอยู่
เดี๋ยวไปของใหม่มา
เน้นไว้บ่เน้นถือกว่าหั่นนี่
เอ้า
เอา
เอ้า
กูลงไปกดตี
เฮ้ย เฉียวหัวกู ยิ่งเลยวะ
ไปแล้ว เจ้าอย่าไปตามเกมไอ้ต่ำไอ้บอ
ตามเกมหยังแต่งน่ะมึงเห็นมึงกูมึงก็หัวว่างั้นนี่ โอ้โห
เอาอยู่ไสล่ะ เอาโซมันอยู่ไส
เจ้าที่ไปใส่เมื่อกี้
ยิงเองลืมเอง
เอา เอา
มึงยิงมันแห้งสวมมันเลยกระเด็นหรือเปล่า
โอ้โซพายดีเลย เอ้ากูยิงมึงอยู่ไสบักกันนี่
โอ้ยวงมาแล้วบ่ได้ควางสมกู
นี่ของเติมไม่ต่ำ
เต็มเลยยังวงมาแล้วเห็นมัน
ต้องจบ
เอาบ้าบอข้อแตกโซมันอยู่ไสนี่สู
ไอ้สมกชมพู่ที่ข้างล่างถนนน่ะ
มีกระสุนเขียวอีกบ่ไอ้ฟิว
จบมา
กล้องไหนศพกล้องอ่ะ
เบิ่งเนี่ยขวดนี้เนี่ย
มีเหี้ยกูไปยังไงวะเนี่ย
เขาจะไปไหนวะพี่
ไปเลยสมกชีวิตมึงดอก
มาสมุกข่อย ไปได้ไปได้เยอะสมุกข่อย7 ลูกอยู่
นี่ไงเลยวะ
คือว่าข้ามไปเรียนบ้านวะ
บ้านมีคนบ้างเหรอ
ผมไม่ บ้านไหน
มีคนในบ้านเออมี
นี่แม่บ้านนี่ไหม
บ้านอยู่ข้างหน้าเนี่ย บ้านนี้มีคนไหม
ล็อกให้เนี่ยที่ลงไป
แล้วผมลงแล้วผมลงแล้วไปตามฟังเสียงมีเสียงอยู่ใส่
ที่แฟตที่แฟตแตงที่แฟตแตง
เบิดระเบิดระเบิด
เออกูก็ตุกใช่วะ
เจ็บเจ็บเจ็บเอาไหมเห็นบอล มันถึงไฟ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  สวย
อ๋อ
เบิดไว้
ตามลงไปสมผมอ่ะ
กูว่าสิลงมาเอาหั่นล่ะ พวกนั้นมันมีไฟไงกูเลยบ่เข้า ลูกแสงอยู่ไสนี่
เบิด
ซ้ำซ้ำมันเลยซ้ำ
ผมไม่ได้เปิดซับซับซับ
หมู่ว่าไหนอยู่ฝั่งพุ่นหรือเปล่า
เอ้ย
แมนแมนแมน
มี
เก็บเพื่อนมันเก็บเพื่อน
เดี๋ยววะ
อยู่บ้านฝั่งพุ่นได้ หน้าต่างเนี่ย โอ้บ้านมันได้วะไอ้เหี้ย
บ้านนี้มีวะ
จะไปเอาเกาะมาไหนตามเกาะใครเป็นมันเหรอ
เออเอามาก่อนซื่อๆ ไม่มีบักล่ามันเซี่ยวตัวนี้
มันแค่นี้ได้อยู่
มีสโมกอยู่บ่ ไอ้ขี่ไปเฮ้ยตีซีโฟเอา
เอากี่ดีกูเ
เอาซีโฟกูดิ
อีโพเฮียอยู่กับกูเฮีย
อี
โอ้กูเกือบตาย ซีโฟเฮียอยู่ตีนกู
ไอฟิวไอฟิวไอฟิวหันขวาไปมาฝ่า
ได้ละ
ไม่
กูนอนยิงแบบย่างนิ่งอ่ะเฮีย
ไอ้ตามกำลังแรงลงมาเขากำลังแรงลงเขามาไอ้
<laughs> โคตรนิ่งอ่ะ โอ้โอ้โอ้
โผล่แค่นึงโผล่แค่นึง เร็วๆวงมาเร็วโผล่ โผล่แม่ โอ้บักควยเอ้ย ตอนกูยิงบ่โผล่ ขอบวงเลยฟิวขอบวงขอบวงขอบวง เจ็บอยู่นะบักนั้น
โซคอยอากไอ้อากโซคอยไอ้
ใต้สุด ใต้สุดตัวหนึ่ง โอ้สีลาดยังเหี่ยวไอ้มอนี่
เจ็ดนัดว่ะ
ขึ้นหลังคาได้แล้วนะ เนี่ยหลังคา ขึ้นหลังคาได้ซิกเลย
ขึ้นได้เหรอ
นั่นอากไอ้โซคอยไอ้สโมเก็บ
ได้แล้วเนาะปีนอันนี้ไหม
สโมเก็บอากไอ้เอาละละ
โอ้
เอา เอียงอ่ะ
มันอยู่ใส่เนี่ยไอ้เหี้ยโอ้
ยิงอยู่ไหนวะ นี่แหละฟางข้างหลัง
ข้างหลัง
บ้านอยู่นี่
เวรกรรม